สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับ คือเรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐที่ตัวเลขมันมหาศาลมากประมาณ 27 ล้านล้านดอลลาร์ได้
ค่ะ ตัวเลขนี้ฟังดูน่าตกใจนะคะ แล้วคำถามยอดฮิตเลยก็คือ สหรัฐเนี่ยเป็นหนี้ใครกันแน่ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงต่างชาติก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะชื่ออย่างจีนนี่ลอยมาเลย แต่จากข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยภาพมันอาจจะต่างออกไปพอสมควรเลยนะครับ
จริงค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจนิดนึงว่าหนี้พวกนี้เกิดจากการที่รัฐบาลสหรัฐเขาออกพันธบัตรหรือที่เรียกว่า Treasury Securities นะคะ ขายให้นักลงทุนเหมือนเป็นการกู้เงินนั่นเอง
ครับครับ เป็นเหมือนสัญญาว่าจะคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ให้นักลงทุนที่มาซื้อไป
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนักลงทุนก็มีหลากหลายมาก ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ ธนาคาร สถาบัน หรือแม้แต่คนทั่วไป
แล้วก็มีเรื่องเพดานหนี้หรือ debt ceiling ที่ได้ยินข่าวบ่อยๆ อันนั้นก็คือ limit ที่สภาคองเกรสเขากำหนดไว้ ว่าจะออกพันธบัตรเพิ่มได้อีกแค่ไหน ถูกไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นทางการเมืองที่ถกเถียงกันอยู่เรื่อยๆ ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญของเราว่า ใครถือหนี้ก้อนใหญ่นี้
ครับ ใครคือเจ้าหนี้ตัวจริง
จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะกลุ่มเจ้าหนี้ต่างชาติ ทั้งรัฐบาลและนักลงทุนเอกชนจากต่างประเทศเนี่ยถือรวมกันจริง ๆ แล้วอยู่ที่ประมาณ 30%เท่านั้นเองค่ะ
หืม แค่ 30%เหรอครับ อันนี้น่าประหลาดใจนะ เพราะส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าต่างชาติถือเยอะกว่านี้มาก
ใช่ค่ะ เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันเยอะ แสดงว่าอีก 70%ที่เหลือส่วนใหญ่นี่
ก็คือคนในประเทศเขาเองนั่นสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สหรัฐเป็นหนี้ตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ถ้าจะลองแบ่งดูนะคะ กลุ่มแรกเลยคือนักลงทุนในสหรัฐเอง อันนี้ก็รวมหมดเลยค่ะ ทั้งบุคคลธรรมดา ธนาคาร บริษัทประกันกองทุนต่างๆ กลุ่มนี้ถืออยู่ประมาณ 33%ค่ะ
อ๋อ ก็คือภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปในอเมริกา
ประมาณนั้นค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองค่ะ ถืออยู่ประมาณ 12%
เฟดถือเองด้วยเหรอครับ อันนี้ทำไปเพื่ออะไรครับ
คือการถือพันธบัตรของเฟดเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายการเงินค่ะ แบบว่าใช้ควบคุมสภาพคล่องในระบบ หรืออย่างตอนที่ทำ QE หรือ quantitative easing เขาก็จะซื้อพันธบัตรพวกนี้ละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นเครื่องมือนโยบายอย่างหนึ่งนี่เอง งั้นก็เหลืออีกกลุ่มใหญ่เลยสิครับ เกือบเกือบ30%สุดท้าย
ใช่ค่ะ อีกประมาณ 27%อันนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อย คือถือโดยหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐเองเลยค่ะ
เอ๊ะ รัฐบาลถือหนี้ของตัวเองยังไงนะครับ
ค่ะ หลักๆ ก็คือพวกกองทุน trust อย่างเช่นกองทุนประกันสังคม Social Security หรือกองทุนประกันสุขภาพ Medicare พวกนี้พอเขามีเงินเกินดุลเข้ามา เขาก็จะเอาเงินนั้นไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลค่ะ
อ๋อ เหมือนเอาเงินจากหน่วยงานหนึ่งไปให้รัฐบาลกู้ แล้วรัฐบาลก็จ่ายดอกเบี้ยให้หน่วยงานนั้นเอาไปใช้ในโครงการของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ เป็นกลไกการบริหารเงินภายในภาครัฐเขาเอง ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าหนี้ส่วนนี้จริง ๆ แล้วก็เหมือนเป็นเรื่องทางบัญชีภายในรัฐบาลเองส่วนหนึ่งนะคะ
อืม น่าสนใจมากครับ มันทำให้ภาพรวมนี่ดูซับซ้อนขึ้น แต่ก็เคลียร์ขึ้นด้วยว่าไม่ใช่ต่างชาติทั้งหมดจริง ๆ แล้วกลุ่มต่างชาติ 30%ที่ว่านั่นแหละครับ ใครถือเยอะสุด
ถ้าดูรายประเทศนะคะ ผู้ถือครองรายใหญ่สุดตอนนี้คือญี่ปุ่น ตามมาด้วยจีนค่ะ แล้วก็มีสหราชอาณาจักร ไอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก อะไรพวกนี้ค่ะ
ญี่ปุ่นกับจีนยังเป็นรายใหญ่อยู่ แต่รวมกันแล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งของหนี้ต่างชาติทั้งหมดด้วยซ้ำไป แล้วทำไมประเทศเหล่านี้ถึงอยากถือพันธบัตรสหรัฐเยอะๆล่ะครับ
เหตุผลหลักๆ เลยนะคะ อย่างแรกคือเรื่องความปลอดภัยค่ะ พันธบัตรสหรัฐถูกมองว่ามีความเสี่ยงต่ำมาก สภาพคล่องก็สูง ซื้อขายง่าย
ครับ อันนี้เข้าใจได้
อย่างที่สองคือ การถือเงินดอลลาร์ในรูปพันธบัตรเนี่ย มันช่วยให้ประเทศเหล่านี้บริหารจัดการค่าเงินตัวเองเทียบกับดอลลาร์ได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันสำคัญมากกับการค้าขายการส่งออกของเขานะคะ
อ๋อ เกี่ยวกับนโยบายค่าเงินและการค้าด้วย
ค่ะ และสุดท้ายก็คือความต้องการถือครองเงินสำรองระหว่างประเทศ ซึ่งดอลลาร์ก็ยังเป็นสกุลเงินหลักของโลกอยู่ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้วก็คือหนี้สาธารณะก้อนมหึมาของสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเจ้าหนี้คือคนอเมริกัน สถาบันการเงินในประเทศเฟดและก็หน่วยงานรัฐบาลตัวเองนี่แหละ ต่างชาติถืออยู่แค่ประมาณ 1 ใน 3 เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ การเข้าใจโครงสร้างจริง ๆ แบบนี้สำคัญมากนะคะ จะได้ประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจหรือความเสี่ยงต่างๆ ได้ถูกต้องมากขึ้น ไม่ใช่แค่ตกใจกับตัวเลขอย่างเดียว
ครับ ได้เปิดมุมมองใหม่ ๆ เลยวันนี้ แต่พอมองภาพรวมแล้วมันก็อดคิดคำถามใหญ่ต่อไปไม่ได้นะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาหนี้สินระดับนี้มันมหาศาลจริง ๆ สุดท้ายแล้วมันจะถูกชำระคืนทั้งหมดได้จริงหรือเปล่าในอนาคต
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็คงเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราและผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ